โอเคครับ สวัสดีฮะ วันนี้อยู่กับ ZbladeCasting นะฮะ ขอโทษที่ห่างหายไปนานฮะ วันนี้จะกลับมาสอน trick สักอย่างนึงฮะ คือวิธีการครอบลิงก์ ouo นะฮะ ด้วยเว็บ ouo นั่นเอง ตามลิงก์ข้างบนเลยฮะ วันนี้ผมจะมาสอนสมัครนะฮะ แล้วก็วิธีการใช้เบื้องต้นนะฮะ โอเคนะครับ เราไปดูกันเลยก่อนอื่นไปสมัครนะฮะ ให้เรากดคำว่า sign up free นะฮะ คลิกเข้าไป นี่เราก็กรอกข้อมูลนะฮะ อย่างเช่น ผมจะกรอกว่า cbase นะฮะ อีเมลของเราก็ใส่ไป โอเคนะครับ ใส่ก็จะเสร็จ ครบ ข้อมูลครบหมด จากนั้นให้เรากด sign up นะฮะ เพื่อเป็นการสมัครสมาชิกนะฮะ นี่ครับ มันก็จะขึ้นว่า success การสมัครของคุณได้สำเร็จแล้ว แล้วก็มันให้ไปเช็คอีเมลนะฮะ แล้วก็เข้าไปที่อีเมลของเรานะฮะ ว่าเราใช้อีเมลไหน ที่เราสมัครไปเมื่อกี้ฮะ ให้เรากดลงชื่อเข้าใช้ โอเคนะครับ แล้วก็เข้าไปดูอีเมลฮะ ลืมบอกไปอย่างนะฮะว่าเว็บ ouo นี้จ่ายจริงนะฮะ ไม่ได้หลอกนะฮะ 10,000 คลิกเท่ากับ 1.5 ดอลลาร์นะฮะ โอเคครับ มันก็จะส่งเป็นลิงก์นี้มาให้ครับ แล้วกดคลิกเข้าไปเลยปุ๊บมันก็ให้กดว่า activate นะฮะ โอเค สักครู่นะครับ โอเค โทษทีฮะ นี่ครับ พอขึ้นมาหน้านี้ปุ๊บ ให้เรากดคำว่า activate account นะฮะ เพื่อเป็นการยืนยันนะครับ โอเค พอยืนยันปุ๊บ มันก็ขึ้นมา success your account has been successfully activated นะฮะ คือ account ของคุณได้ทำการ activate แล้วนะครับ ให้เรา sign in ได้เลย คือ log in เลยฮะ โอเค ก็ใส่ไป cbase ปึ๊บนะฮะ นี่คือหน้า dashboard นะฮะ โอเค นี่ชื่อของเรานะฮะ เราสามารถเข้าไป setting ได้นะฮะ คืออันนี้เขาจะจ่ายเงินทาง PayPal นะฮะ ถ้าเราเลือก PayPal ปุ๊บ แล้วเราต้องสมัคร PayPal นะฮะ เดี๋ยวผมสอนวิธีการสมัคร PayPal อีกครั้งนึงฮะ โอเค เราก็พิมพ์รหัส PayPal ของเราไปบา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 ฮะ แล้วก็กดคำว่าอัปเดตนะฮะ เพื่อเป็นการอัปเดต เราสามารถตั้ง first name last name ได้ address ก็ได้นะฮะ ใช้อีเมลก็ได้ ใช้ password ก็ได้ แต่วิธีการทำยังไงเราถึงจะได้เงินนะฮะ อย่างเช่นนะครับ ผมมาสมมุติละกัน ผมก๊อปลิงก์ของใครมาสักคนหนึ่ง อย่างเช่นอันนี้ครับ
คุณกำลังมองหาการทำรายได้
นะครับ เราก็กดไปที่ new shorten link นะฮะ เพื่อเป็นการครอบลิงก์นะ ให้เราใส่ URL เข้าไปนะครับ อันเนี้ยไม่ใช่ของผมนี้เป็นเว็บนี้นะฮะ animefilm.blogspot.com นะฮะ ถ้าเราคลิกเข้าไอ้รูปจรวดนะฮะ จรวดกระดาษเนี่ย คลิกเข้าไปฮะ ปุ๊บ มันก็จะบอกว่าคลิก copy button นะฮะ กดตรงนี้ฮะ เพื่อ copy นะฮะ แล้วเราก็ไปวางตามบล็อกต่างๆนะฮะ ก็ถ้ามีคนกดลิงก์นี้เราก็จะได้เปอร์เซ็นต์นะฮะ จากการกดโฆษณานะฮะ คือถ้าคลิกยิ่งเยอะเราก็ได้ตังค์เยอะนะฮะ คือเว็บนี้เขาจ่ายจริงจริงๆฮะ โอเค เรากดไปปุ๊บ อย่างเช่นเราไปวางนะฮะ วางนี่ครับ เรากด enter ปุ๊บ ก็จะมาขึ้นหน้านี้นะฮะ ก็สำหรับบางคนที่ไม่รู้นะฮะ แต่คนที่รู้แล้วก็ไม่เป็นไรครับ โอเค ถ้าบางคนอาจจะยังไม่รู้นะฮะว่าวิธีการกดข้าม OUO กดยังไงนะครับ มาดูข้างล่างนะฮะ มันจะเขียนว่า I'm not a robot นะฮะ แต่ถ้าเป็นภาษาไทยก็จะเป็นว่า ฉันไม่ใช่อะไรนะ อุปกรณ์อัตโนมัติอะไรสักอย่างอะ ให้คลิกตรงนี้ฮะ โอเค เราก็เลือกไป select all image with fish ให้เลือกปลานะฮะ แล้วก็เลือกตามที่มันบอกไป แค่นั้นแหละครับ แล้วกด อะไรอะ verify อะไร verify แล้วก็รอ 3 วินาทีฮะ ให้กดคำว่า get link โอเค กดย้ำเข้าไปอีกที ปุ๊บ ก็จะมาโผล่หน้านี้ฮะ
คุณกำลังมอง
โผล่หน้านี้ปุ๊บ ก็คลิกนั่นเราก็คือได้เปอร์เซ็นต์แล้วฮะ แล้วก็คอยไปเช็คใน dashboard เรื่อยๆนะฮะ โอเคนะครับ หวังว่าทุกคนคงมีความรู้ในการสร้างรายได้นะฮะ แถมเป็นรายได้โดยไม่ต้องขอตังค์พ่อแม่ด้วยฮะ โอเคครับ ฝากเว็บบล็อกของผมไว้ด้วยกันแล้วกันนะฮะ โอเคนะครับ ขอบคุณที่รับชมฮะขอบคุณครับ ลืมบอกไป ลิงก์อยู่ใต้ description นะฮะ